กระบองเพชรตามภาษาปากเรียกว่าตะบองเพชรและหนังสือเก่าเรียกว่ากระบองเพชรก็มีคือตัวนี้นะคะก็จะเป็นกอไก่รอเรือสระอะบอใบไม้ออ่างงองูแล้วก็สระเอ พอพานแล้วก็มีเลขแปดเลยนะคะแล้วก็มีชอช้างมียอผู้หญิงกาลันนะคะอันนี้อาจจะมีบางคนเขียนนะคะซึ่งอาจจะเป็นโบราณไปนิดนึงปัจจุบันคิดว่าคงไม่มีใครเขียนเนี่ยนะคะทำด้วยใบตาลหรือว่าใบลาน ที่ปลายข้างหนึ่งพับขัดไว้คล้ายหัวนกถือเป็นของมงคลอย่างหนึ่งใช้ในพิธีตรุษและพิธีโกนจุกที่ตัวใบลานเนี่ยลงอักขระไว้ว่าสัพพะเพเทวาปิสาเจวะอาลวกาทะโยปิชะคะคังตาลปตังทิสวาสัพเพยขาปลายนติคำจารึกนี้ไม่เหมือนกันทีเดียวนะคะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ไว้ในพระราชพิธีสิบสองเดือนเดือนสี่ตอนหนึ่งว่ากระบองเพชรและพิสมรจ่ายในเวลาพานยักษ์เป็นหน้าที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอทรงจ่ายมาแต่เดิมถึงเวลาก็เสด็จขึ้นไปหลังพระแท่นกับเจ้าพนักงานหยิบถุงออกมาแล้วถวายกระบองเพชรทรงซึ่งจารึกคาถาอาริโยอุตตโมมัคโคเป็นต้นซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้จารึกใหม่แปลกกันกับกระบองเพชรสามัญซึ่งจารึกสัพพะเพเทวาปิสาเจวะเป็นต้นคาถาที่จารึกในกระบองเพชรเรียกกันว่าคาถากันภัยฉะนั้นที่ให้เด็กถือกระบองเพชรในพิธีโกนจุกหรือในพิธีตรุษซึ่งถือเป็นเครื่องป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจบางท่านก็อธิบายว่ากระบองเพชรเลียนแบบมาจากวชิราวุธของพระอินทร์คือวัชระเนี่ยสร้างจากกระดูกของฤาษีทิจีนะคะบางก็ว่าได้แบบมาจากคาถาของพระนารายณ์ที่ได้รับมาจากพระเพลิงมีชื่อว่าคาถาเกาโมดกีบางตำนานก็ว่าพระนารายณ์ไปพบเถาลดาวัลย์บนยอดเขาพระสุเมนพระเป็นเจ้าจึงทรงเอาเถาวัลย์นั้นมาตะบิดเป็นเกลียวมอบให้เป็นอาวุธของท้าวมหาพรหมแล้วต่อมาท้าวมหาพรหมได้ถวายพระอิศวรนอกจากจะใช้ในพิธีดังกล่าวแล้วนะคะยังนิยมแขวนกระบองเพชรไว้ในบ้านเรือนอีกด้วยเชื่อกันว่าเป็นการป้องกันภัยจากการรบกวนของภูตผีปีศาจต่างๆนะคะคือสรุปแล้วกระบองเพชรในสารานุกรมวัฒนธรรมไทยนี้นะคะเขาไม่ได้หมายถึงต้นไม้นะคะกระบี่ทุดพระครุฑผ้าค่ะกระบี่ทุดพระครุฑผ้า ชื่อธงที่ถือนำพระราชยานในกระบวนพยุหยาตราค่ะมีกล่าวถึงในลิลิตตะเลงพ่ายตอนหนึ่งว่าทะก็ให้ยาตราพยุหยุดบ่ายกระบี่ทุดฝ่ายขวาโบกครุฑผ้าฝ่ายซ้ายชื่อที่ใช้เรียกมีผู้คิดเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะดังปรากฏในหนังสือคำอธิบายราชภัณฑ์ในราชพิพิธภัณฑ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตอนหนึ่งว่าธงกระบี่ยุทธธงครุฑผ้าเรียกว่าธงน้อยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะทรงได้แบบครุฑและกระบี่ซึ่งเป็นกาบของธงมาถวายรัชกาลที่หกเจ้าพระยาธรรมาธิกรนาธิบดีเมื่อดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงวังค่ะได้จัดทำธงนี้ขึ้นสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสทรงลงคาถาในซองธงชื่อธงกระบี่ยุทธนั้นค่ะได้ทราบว่าผู้เปลี่ยนเห็นว่าคำว่าชุดแปลว่าธงอยู่แล้วความหมายมันก็ซ้ำกันซึ่งความจริงเป็นคำเก่าเรียกกันมาอย่างนั้นไม่ควรแก้นะคะในหนังสือเทศาภิบาลเล่มที่สิบเอ็ดแผ่นที่หกสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเมษายนรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสามสิบก็ได้พิมพ์เรื่องนี้ไว้ตอนหนึ่งว่าเมื่อวันที่สิบสามเดือนธันวาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปสมโภชพระปฐมเจดีย์และสมโภชพระราชมณเฑียรที่พระที่นั่งสนามจันทร์ราษฎรขุดได้แผ่นสำริดรูปกระบี่หนึ่งรูปครุฑหนึ่งเป็นคู่กันเป็นของประจำธงชัยกษัตริย์แต่โบราณพระยาสุนทรบุรีข้าหลวงเทศาภิบาลนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในหนังสือราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ยี่สิบแปดหน้าที่สามสิบเจ็ดวันที่เก้าเมษายนรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสามสิบได้พิมพ์ประวัติของธงกระบี่ทุดพระครุฑผ้าน้อยไว้ดังต่อไปนี้นะคะส่วนพระนารายณ์นั้นพราหมณ์นิยมว่ามีพระยาครุฑเป็นพาหนะกระบี่เป็นบริวารจึงเป็นพระราชประเพณีมาแต่โบราณกษัตริย์ใช้ธงกระบี่ทุดพระครุฑผ้าเป็นเครื่องประดับพระเกียรติยศเชิญนำเสด็จพระราชดำเนินในงานพระราชสงครามหรือในกระบวนพยุหยาตราและก็ใช้เป็นเครื่องประดับในงานพระราชพิธีต่างๆสืบมาจนการทุกวันนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจำเดิมแต่ได้พระบรมราชาภิเษกแล้วมีพระภิกษุสงฆ์น้อมนำของโบราณทำด้วยฝีมืออันดีวิจิตรยิ่งนักมาถวายเพิ่มพูนพระบารมีในปีต้นแห่งรัชสมัย คือแผ่นสำริดรูปพระกระบี่ทุดพระครุฑผ้าซึ่งพระกลั่นเจ้าอธิการวัดพระประโทนขุดได้ที่พระประโทนเป็นของโบราณครั้งพระปฐมเจดีย์เป็นพระนครราชธานีพระยาสุนทรบุรีศรีพิชัยสงครามชื่อชมสุนทราชุมต่อมาก็ได้เป็นเจ้าพระยาศรีวิชัยชนินทรข้าหลวงเทศาภิบาลค่ะสำเร็จราชการมณฑลนครชัยศรีเป็นผู้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเวลาที่เสด็จพระราชดำเนินพระปฐมเจดีย์ในงานเฉลิมพระราชมณเฑียรที่พระราชวังสนามจันทร์และสมโภชพระปฐมเจดีย์ณวันที่ สิบสาม มกราคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนริศรานุวัติวงศ์ทรงคิดเครื่องประกอบเป็นธงพระกระบี่ทุดพระครุฑผ้าน้อยขึ้นพระยาอนุรักษ์ราชมนเทียนคือหม่อมราชวงศ์ปุ้มนะคะเป็นผู้จัดทำแล้วก็ทันงานพระราชพิธีสัมพัชรฉินในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าค่ะซึ่งเป็นวันตั้งน้ำวงด้วยเริ่มการพระราชพิธีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งราวไว้ข้างพระแท่นมณฑลสำหรับจะได้เชิญขึ้นผูกเสาพระแท่นมณฑลเข้าพระราชพิธีต่อไปพร้อมกับพระฤกษ์จุดเทียนชัยธงกระบี่ทุดพระครุฑผ้าที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงนริศรานุวัติวงศ์ทรงคิดเครื่องประกอบและทำเป็นธงพระกระบี่ทุดพระครุฑผ้าน้อยขึ้นนั้นธงกระบี่ทุดพื้นแดงเขียนรูปกระบี่ขาวธงพระครุฑผ้าพื้นเหลืองเขียนรูปครุฑสีแดงภายในธงแนบผ้าขาวลงยันและอักษรตามแบบธงพระกระบี่ทุดพระครุฑผ้าของเดิมซึ่งพระครูสุทธธรรมสมาจารย์วัดประดู่ได้ทำพิธีลงยันและอักษรที่วัดตูมณกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยาค่ะคันธงนั้นก็ไม้ชัยพฤกษ์นะคะใช้ไม้ชัยพฤกษ์ยอดหอกเนี่ยคล้ำทองกาบธงก็ผูกหางนกยูงเป็นรูปแผ่นสอดลงในแผ่นพระกระบี่ทุดพระครุฑผ้าของโบราณนั้นเหมือนกันทั้งคู่ค่ะครั้นเสร็จการพระราชพิธีสัมพัชรฉินแล้วนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญธงพระกระบี่ทุดพระครุฑผ้านั้นไปถวายสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาวชิรญาณวโรรสณวัดบวรนิเวศวิหารเพื่อจะได้ทรงจารึกคาถาบนแผ่นสำริดด้านหลังรูปพระกระบี่ทุดพระครุฑผ้า วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เวลาเช้า สี่โมงห้าสิบสองนาที ห้าสิบหก วินาที ได้พระฤกษ์ค่ะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงเทียนนมัสการพระพุทธชินสีในพระอุโบสถ แล้วทรงจุดเทียนทองเงินที่โต๊ะทองทรงจารึกคาถาที่ด้านหลังพระกระบี่ทุตและพระครุฑผ้า พระสงฆ์ห้ารูปมีพระอริยกวีเส้งเป็นประธานนะคะ สวดชัยมงคลพระอำเป่าสัง กรมพระแสงในขับไม้บันเดาะเจ้าพนักงานเนี่ยประโคมแตรสังดุริยดนตรี โหนบูชาเทวดาที่ศาลเทวดาบูชาฤกษ์อันตั้งอยู่หน้าพระอุโบสถหลวงยานปรีชาค่ะ ราชบัณฑิตเจริญรอยพระหัตถ์จารึกด้วยเหล็กจานต่อไป เสร็จแล้วพระมหาราชครูพิธีพราหมณ์เจิมจุนธงพระกระบี่ทุตพระครุฑผ้า เจ้าพนักงานก็เชิญธงกลับสู่พระบรมมหาราชวังตามความในราชกิจจานุเบกษาที่กล่าวข้างต้นนั้นก็จะได้เห็นว่าธงพระกระบี่ทุตพระครุฑผ้าใหญ่ของเดิมนั้นสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้าส่วนธงพระกระบี่ทุตพระครุฑผ้าน้อยเป็นธงที่สร้างในสมัยรัชกาลที่หกและที่เรียกธงพระกระบี่ทุตก็เพราะธงมีรูปกระบี่ กระบี่ที่ว่านี้คือกระบี่หนุมานนะคะกระบี่คือลิงอ่ะพูดง่ายๆขาวนะคะบนพื้นแดงส่วนธงพระครุฑผ้าพื้นเหลืองเขียนรูปครุฑแดงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งเรียกธงดังกล่าวนี้ว่าธงชัยกระบี่ทุตและธงชัยครุฑผ้าเข้าใจว่าสร้างเมื่อครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะคือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เพราะปรากฏในรายการสิ่งของเครื่องราชูปโภคที่สร้างใหม่ในรัชกาลที่หนึ่งเรียกว่าพระมหาธงชัยก็คือครุฑผ้าธงชัยกระบี่ทุตและในจดหมายเหตุพระราชพิธีอาพาธพินาศเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบสาม เรียกว่าธงชัยกระบี่ทุตธงชัยนารายณ์ขี่ครุฑ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะทรงอธิบายไว้ในเรื่องธงไทยตอนหนึ่งว่าธงพระกระบี่ทุตและธงพระครุฑผ้าน้อยสำหรับนายทหารเชิญนำเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนราบธงกระบี่ทุตไปข้างขวาธงพระครุฑผ้าไปข้างซ้ายหรือเสด็จพระราชดำเนินโดยกระบวนรถพระที่นั่งมีนายทหารเชิญขึ้นม้านำหน้าข้างขวาและข้างซ้ายอย่างกระบวนราบในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะเมื่อครั้งยังมีวังหลวงวังหน้าธงพระครุฑผ้าเนี่ยเป็นธงชัยของวังหลวงธงกระบี่ทุตเป็นธงชัยของวังหน้า ส่วนในนิราศกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเสด็จไปปราบพม่าที่เมืองนครศรีธรรมราชเมื่อปีมะเมีย พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า มีกล่าวไว้ตอนหนึ่งว่าที่นั่งครุฑทอดท่าเตรียมเสด็จดังจะเห็นนภากาศดูอาจอาพญานาคินบินรวบรัดสองหัตถ์ถือธงพิชัยยุทธลงยันลายทองตำรับหลวงเด่นดวงเป็นรูปวายุบุตรดังดังนี้แสดงว่าวังหน้าเนี่ยใช้ธงกระบี่ทุดคือธงที่มีรูปหนุมานต่อมาภายหลังจึงเอามารวมอยู่วังหลวงทั้งหมดสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงสันนิษฐานว่าธงกระบี่ทุดครุฑผ้าก็คิดว่าเป็นธงของวังหน้ากับวังหลวงมารวมกันอีกเห็นรูปฉลักเรื่องรามเกียรติ์ที่พระนครวัดธงรูปลิงมีมากใช้ประจำตัวพวกนายทัพลิงทั้งปวงส่วนองค์พระรามใช้ธงเป็นรูปครุฑตราวังหน้าของเราก็เป็นรูปพระลักษณ์ทรงหนุมานถ้าธงวังหน้าจะมีรูปลิงคือหนุมานก็สมควรยิ่งนักต่อมาสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพค่ะได้ทรงสรุปว่าทว่าตามหลักฐานในทางโบราณคดีที่ปรากฏอยู่เช่นที่นครวัดลายจำหลักกระบวนแห่พยุหยาตรามีรูปครุฑผ้ามีแต่กระบวนนำพระองค์พระเจ้าแผ่นดินกระบวนนำแม่ทัพอื่นมีแต่รูปกระบี่แบบเดิมเป็นดังนี้ชวนให้เห็นว่าแต่เดิมไทยก็จะเอาอย่างมาใช้เช่นนั้นคือพระมหาอุปราชมีแต่รูปกระบี่นำกระบวนครั้นภายหลังเอามารวมนำเสด็จพระเจ้าแผ่นดินทั้งสองอย่างคู่กันเป็นมูลของธงกระบี่ทุดครุฑผ้าค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ